มาบอกคิดถึงนะครับผม คิดถึงแฟนๆของละครนะครับ แล้วก็คิดถึงแฟนๆมิกแล้วด้วยนะครับผม ก็ไม่ได้เจอกันเลยนะครับ จากสถานการณ์นะครับ สวัสดีครับ พี่โอโจ้ สบายดีกันไหมครับผม ตอนนี้ฝนตกนะฮะ ก็เลยเข้ามาทักทายนะครับผม แล้วก็มาบอกให้ดูแลตัวเองนะครับ ช่วงนี้นะฮะ ก็ผมก็อยู่บ้านครับ Social Distancing กันนะครับผม อยู่บ้านนะครับ ดูแลตัวเองนะฮะ คิดถึงเหมือนกันนะครับ คิดถึงทุกคนเลยนะครับผม จอห์นสวัสดีครับ สวัสดีวันกักตัว อ้าว พี่จอนกักตัวเหรอ พี่น้ำเปล่าสวัสดีครับ ฮัลโหล สบายดีไหมครับ คิดถึงของขวัญแล้วนะครับ <laughs> ของขวัญจำพี่มิกได้หรือเปล่าเนี่ย ก็ เอ่อ ถ้าใครมีความจำเป็นต้องออกไปทำงานนะครับ ผมต้องออกจากบ้านนะครับ ก็อย่าลืมใส่แมสนะครับ ใส่แมสป้องกันนะฮะ พี่จอนกิน กินหมูยอ อยู่กับบ้านดีมากครับ พี่จอน สั่งหรือเปล่า ไม่ฟรีนะ ต้องสั่งนะ <laughs> ออกจากบ้านนะครับ ใส่แมสนะครับ ผม แล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์นะครับ ติดไปด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมเว้นระยะห่างด้วยนะครับ ดูแลตัวเองนะครับ คิดถึงพี่มิกครับ โจครับ สบายดีไหม ว่างเลยสิ ขอคนโตเป็นสาวแล้ว อื้อหือ เห็นใส่ชุดแต่ละชุดนะ ของขวัญเนี่ย พี่นิว สวัสดีครับ พี่นิว กรีด เอ้า พี่นิวไม่ใช่ผู้ชายเหรอ <laughs> ไม่ตักเหมือนกันครับผม สู้ๆครับพี่จอนครับ ผมเป็นแฟนคลับพี่นิวนะ เพราะว่าโห รายการแบบเยอะมากๆ ฮอตมาก ไม่รู้เอาตังค์ไปเก็บไว้ไหนหมด งานแน่นมากๆเลยอ่ะ กินน้องมิก พี่เนกสวัสดีครับ สบายดีไหมครับ ไม่เว้นระยะความรักจากพี่มิกได้ไหมคะ <laughs> ขออ้วกแป๊บ <laughs> ดูแลตัวเองนะครับ พี่นิวครับ งานเยอะ พี่มิกดูผอมลงไหม นิดนึงครับ นิดนึงครับผม ก็อยู่บ้านออกกำลังกายนะครับ ดูแลตัวเองครับ เป็นผู้ชายครับผม <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับ ทุกคนปลอดภัยดีใช่ไหมครับ พี่เอ็มสวัสดีครับ พี่เอ็ม คิดถึงเหมือนกันนะครับ พี่เอ็ม น้ำหนักเหลือสี่สิบหรือยังเนี่ย ผมว่าคงผอมมากแล้วอะ อิจฉา สวัสดีครับ เอฟ ซี จากมาเลเซียนะครับ สวัสดีครับผม คิดถึงทุกคนเหมือนกันนะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าคิดถึงมิกก็ดูมัสยาก่อนนะครับผม เอ่อ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เก้าโมงครึ่งนะครับ ตอนเช้า <coughs> ไม่ออกไปไหนเลยนะ ก็ก็สถานการณ์แบบนี้ต้องอยู่บ้านครับพี่จอน พี่นัทสวัสดีครับ <laughs> ทันฝนไหมครับ ทันครับพี่นัท <laughs> ผมเข้ามา ผมเข้ามาปุ๊บฝนตกปั๊บเลย โชคดีมาก <laughs> พี่เอ็มบอกเก้าสิบเหมือนเดิม <laughs> ลงอีกนะพี่เอ็มออกกำลังกาย เป็นกำลังใจให้นะครับ <coughs> อ๋อไม่ไม่ได้ออกไปไหนเหมือนกันใช่ไหมครับผมดีครับ อยู่บ้านดูแลตัวเองกันนะครับผมทุกคนเลยนะฮะ อะไรพี่จอนอะไรไม่ต้องแซว เอ้เราเนี่ยนะ ดูทุกวันเลยขอบคุณนะครับ มาสยานะครับ เก้าโมงครึ่งนะครับผมตอนนี้น่าจะมาผมว่าน่าจะ เริ่มเข้าท้ายๆเรื่องแล้วเข้มข้นแล้วนะครับ ปกติเป็นคนไม่ออกกำลังกายแต่ถ้าพี่มิกอ่านเม้นจะออกหนึ่งเดือนเลยค่ะออกไปเลยสองเดือนครับนี่ เก่งมากครับผมดูตลอดเลยมัสยาขอบคุณนะครับคิดถึงพี่มิกนะขอบคุณครับอยู่บ้านสบายครับผม สยาโอเคครับ มาธนมหาศาล <laughs> ขอบคุณนะครับผมก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ